นี้เราอยู่ช่องเจสันและคือช่องซุปเปอร์เขียวเขียวอยู่โอเคซุปเปอร์เขียวเขียวแล้วก็ ก็ง่ายก็คือระหว่างเพนกวินตอนแรก
ไปว้าไปดู
ก็
โอ้มานอนเล่น น้องหนุ่มกับกินยานอน
อะไรกัน
กระจกมันสูงสูง กระจกมันสูงสูง
เฮ้ยเฮ้ยดูนี่สิ มีเพนกวินนอน
ลงมาแล้วเนี่ยหนาว
ตัวนึงด้วย นี่นี่ น้องว่ายน้ำ อะไรเนี่ยหัวแดงเนาะ ตัวอะไร เรียบเลย โอ้
ว้าว
ที่นี่มีกิจกรรมด้วยอ่ะ
กิจกรรมอะไรครับ
กำไรก็ไม่รู้
หยอดเหรียญเหรอครับ
หยอดเหรียญ
ลองไหม
ไม่ โอเคงั้นหยอดเหรียญกัน มาดูก็จะแจ็คพอตได้อะไรบ้าง ตรงนี้เลย เอาค้าง ค้างเลย ไม่ค้างแค่นี้แหละ ว้าวว่าไปดูอย่างอื่นกันว้าว ที่นี่คืออาคารอะไรก็ไม่รู้ สัตว์ คืออะไร คืออะไร อะไรเอ่ยไปจะเป็นตะภาพ ใครไม่เห็นนะครับนี่หัวโผล่อยู่เนี่ยตะภาพ
เข้าไปดูเลยข้างในมีอีก
มันจะเป็นตะภาพ แล้วก็ด้านนี้ มันจะเป็นงูเหลือม งูเหลือม งูเหลือมแล้วก็ตรงนี้เป็น เป็นตุ๊กแกหางอ้วน แล้วก็นี่คืออะไร ไม่รู้ผมมองไม่เห็นอ่ะหาไม่เจอ นี่ตัวอะไรโว้ว โว้
ขึ้นขึ้น
ว โว้วดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เหมือนจะเป็นงูด้านในอ๋อโอเค
ปรับปรุง
นี้ตัวอะไรเนี่ย ไหนเนี่ย ใครหาบอกด้วย หาไม่เจอจริงๆนี่ โอ้โหอันนี้ก็หาไม่เจอเหมือนกัน แต่มีคราบอ่ะเนี่ย มีคราบ โอ้ โห นี่ก็งูงูเพียบ งั้นเราทำการขึ้นไปกัน ว้าวกิ้งก่าเตกู
นี่เตกูเหรอ
ใช่เตกูอันเตกู
แต่ฟูอ้วนมาก
เออ เตกูมันก็อ้วนอยู่แล้วน้องเตกู เตกูอ้วน
อันนี้อ้วนมาก
เตกูบวมน้ำ
งงนะ
นี่ตัวอะไรอ่ะหาไม่เจอเลย ไม่เจอเลยตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ช่วงมากมันจะหาไม่เจอ
นี่ตัวนี้เจอละ นอนโง่ๆ
นี่นอนงง
ขอนไม้
เออข่าวฟีบมันจะเป็นเดียดดากอนตรงนี้พ่อปิดปรับปรุง
ใกล้ๆเลยตอนนี้
โอ้ เตะกู อีกแล้ว แล้วก็ตรงนี้ มันจะเป็นงูเหลือม
แมว
พี่หมามาดูนี่ดิ
เออแม่มองไม่เห็นน้องเดียเห็น
ดูอันนี้
ตัวอะไร
อยู่ตัวบักเอกเลย โอ้โหโซนนี้ นี่ค่ะ มันอยู่นี่ โอ้หน้าน้อง โอ้ เราทำก่อน ว้าไปโซนอื่นกันเลย ว้าวว้าวว้าว ว้าวโอ้โห โซนนี้โซนเอียงก็ไม่รู้เหลือสัตว์เปิดเขียวๆมันมีด้วยยังเหรอยังไม่รู้เลย สัตว์เขียว ฝั่งนี้ จะเป็น ทาโบซอรัส นี่ เจ้าทาโบซอรัส แล้วก็ ตรงนี้มันจะเป็นงูอันดาคอนดา
โอ้ โหอนาคอนดา เฮ้ยใหญ่จริง
อันดาคอนดา
งูอนาคอนดา นี่นี่ลูกมันนะถ้าแม่มันอ่ะ
อันดาคอนดา
น่ารักคาปิบาร่า
คาปิบาร่า มาดูกันน้องคาปิบาร่าสุดแสนจะน่ารัก น้องคาปิบาร่ามาเร็ว น้องคาปิบาร่าโอ้
ว่ายน้ำก็มีนะจ๊ะ
ไหนเหรอตัวไหนเหรอจ๊ะ
นี่จ้ะ
โอ้ โอ้คาปิบาร่า
ว่ายน้ำจ้ะ
คาปิบาร่าโอ้โห มันไปด้านนี้กัน งั้นวาร์ปเลยว้าว นี่คือตัวอะไร เราเข้าไปดูนี่กันดีกว่านะ โอ้ โหตัวกินมด แล้วฝั่งเนี่ย จะเป็นลิง นี่ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ดิ โอ้โห เฮ้ยนกแก้ว แก้วนกแก้ว โอเคมันวับ
หรือจะไปดูมารีก่อนไหม
โอ้ มาดูเต่าก่อน เต่า โอ้ตรงนี้คืออะไร ว้าวเต่า
นี่อะไรเต่าอะไร
เต่าค้างอยู่นี่เลย เต่าโอ้โหเต่านอนอยู่นี่ เต่า เต่าว่ายน้ำ ตะภาพ น้องที่
คาปิบาร่าเต็มเลย
แบบ ใครไม่เห็นก็ไม่เห็นก็ได้ นี่ น้องเต่าสุขะ สุขะ
โอ้ไม่ถ่ายรูปเร็ว
โอเคโอเคไปเถอะไปเถอะไปเลยไปทำคลิปตัวเอง
นี่เป็นเต่ากระอาน เต่ากระอานเหรอไปดู สุขตา ตัวใหญ่เนาะ มา ดูเลย นี่ก็จะเป็นเต่ากระอานอีกแล้วเหรอ เต่ากระอานนี่ก็มีหลายตัว เต่ากระอานสวัสดีเจ้าเต่ากระอาน งั้นวาร์ปเลยโอ้โห เส้นทางเราชาตินี้เรามาดูแม่มะลิ คืออะไรก็ไม่รู้เป็นฮิปโปโปแต่มาแคะ
เวลาหนังฝรั่งเอาพวกนี้ไปทำเป็นสัตว์ประหลาด
อีก โอ้ย
ใส่
อีกัวน่า อีกัวน่า อีกัวน่าแล้วก็
ว่าน่ะ
แล้วก็แม่มะลิอยู่ไหนเอ่ย
ยังยัง
แม่มะลิอยู่ไหนจ๊ะ อู้ หู ไหน งั้นว้าไปตอนเจอแม่มะลิหมูเด้ง
อืม
หมูเด้งหลับเลยอ่ะ
เออ
หมูเด้งหลับอยู่เลยอ่ะหมูเด้งหลับอยู่เลย
โหแม่นี่
หมูเด้งหลับอยู่เลย
มันหลับ
เอ๊หมูเด้งหลับ
อันนี้น่าจะเป็นแม่มันนะนู้นน่าจะเป็นพ่อมันพ่อโทน
อันนี้น่าจะแม่
อืม
เราจะรู้ก็ต่อเมื่อมันตาแป๋วเนาะ
อันนี้
ตอนนี้มันหลับตา
หมูเด้ง
อืม เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อน รอมันเฝ้ามันขึ้นมาก่อนนะ
โอ้โห มันไม่ขึ้นแล้ว
ฮะ
ไม่ขึ้นแล้วหมูเด้ง
ขึ้น
หมูเด้ง มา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 หมูเด้ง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 
นั่นไงแม่ตื่นแล้ว
แม่มันตื่นออกไว้
นั่นไงลืมตาแล้วลืมตาแล้ว
แม่มะลิมาแล้ว ก็เอ้ยหมูเด้ง เออหมูเด้งลืมตื่นแล้วหมูเด้งลืมตาแล้วเออแล้วก็หลับต่อ
หมูเด้งหัวเราะ
ตื่นแล้วก็หลับต่อเฉยเลย ตูดโผล่ขึ้นมาด้วย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตื่น
ถ้าตื่นจริงไหมงั้นตัดไปตอนที่หมูเด้งตื่นเลยหมูเด้งตื่นแล้ว
แม่ดันตูด
โอ้โหหมูเด้งตื่นแล้ว
ตัวอะไร
นี่หมูเด้งตื่นแล้ว
ตื่นแล้วแต่ไม่ยอมขึ้นมาจากน้ำสักทีอ่ะ
แม่ดันตูด
หมูเด้งอ่ะ
หมูเด้งยังร้อนอยู่อากาศร้อน
หมูเด้งบอกร้านขายอยู่ในน้ำก่อนสิ
ตากลมปิ๊กเลย แต่ยังซื้อไม่ดีตื่น
โอ้หมูเด้งบอกขออยู่ในน้ำก่อน
โอ้คนรอเด้งเยอะเลยเด้ง
หมูเด้งขออยู่ในน้ำก่อน
ส่วนแม่มะลินั้น
ลัง
อยู่ข้างใต้น้ำไม่โผล่เลย
เออทำไมวันนี้
โอเควันนี้ดิ
โอเคไหม หมูเด้ง
โอ้โหแดงตื่นยังลุกตื่นยัง
ช่วงเวลานอนของหมูเด้ง
เออหมูเด้งหลับต่อ งั้นเราไปที่กรงต่อไปกัน